ทำอะไรน่ารักไหม ใครอยากน่ารักหัวเราะให้ฟัง สุดยอดเลยสุดยอดมากเลย เอ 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 เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ไอ้ทุกคนลองตบมือหน่อยครับแล้ว ดูท่าทางตบมือของตัวเองด้วยตบมือยังไง ถ้าโยคะหัวเราะเราจะตบมืออย่างนี้นะครับเราจะเอาฝ่ามือกระทบกันอย่างนี้ เราไม่ตบมือเยอะนะเราเปลี่ยนนะเราตบมือนะ เราเรียกตัวเราว่าเราเป็นชาว laughter ชาว laughter Lion Gate นะครับเราจะตบมืออย่างนี้ครับเวลาที่เราคุยกันเราตบมืออย่างนี้ นะครับ ตบมือไปยิ้มไปครับตบมือไปยิ้มไป ตบมือไปยิ้มไป โอเค ทีนี้เราจะใส่จังหวะเข้าไปเพิ่มนิดหนึ่ง พอโฮโฮ5 5 5เนี่ยให้ไปทางซ้ายมือ แถวต่อไปโฮโฮแล้วพอ5 5 5ให้ไปทางขวามือ ไม่ออกครับ ยกตัวอย่างนะครับแถวแรกซ้ายมือใช่ไหมครับโฮโฮ5 5 5แล้วพอเสร็จปุ๊บก็สลับกันโฮโฮ5 5 5ในขณะที่หันแถวหลังก็จะไปขวามือก่อน5 5 5โฮโฮ5 5 5อย่างนี้ เข้าใจไหมครับเรามาดูความรู้เนื้อรู้ตัวกัน ว่าใครจะเพี้ยนใครจะผิดเดี๋ยวจะมีกรรมการคอยดู คนไหนผิด เรามีรางวัลให้ เริ่มครับ โอ้ โอ้ ยิ้มด้วย เก่งมากเก่งมากเก่งมากเป็นไงบ้าง กลับมายังกลับมายังกลับมายังอันนี้กลับมาเต็มร้อยแน่นอน อันนี้น่าจะเกิน10แล้วล่ะต้องน่าจะประมาณสัก20มีของแท้แน่นอน เป็นไงมันมีคนในหัวเราะไม่ออกครับ คนในหัวเราะยากครับยกมือได้เลยครับเป็นเรื่องปกตินะครับ หัวเราะยากใช่ไหมครับทำไมถึงหัวเราะยาก อันนี้อธิษฐานไปก่อนแอคนะแชร์ก่อน ถูกครับไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงๆ เป็นเรื่องที่เรื่องจริงเลย เพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีสิ่งต่างๆเข้ามารุมเร้าเราเยอะมาก มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับแล้วก็นี่คือหนึ่งท่านที่ได้กรุณาแชร์ตรงนี้ผมต้องขอบคุณมาก ตอนนี้ทุกคนในนี้อายุเท่ากันหมดเลยผมให้เลยว่าทุกคนในนี้อายุเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ดีระหว่าง3 ถึง 5 ขวบ
3 ขวบ
5 ขวบ 5 ขวบ กี่ขวบดีครับ เอา4 สองคนนี้อยากเรียน4 ขวบดีครับ ไม่ได้ครับดูจากหน้าตาแล้วผมให้3พอครับ เก่งมากเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้เกิน5ครับอ่ะเอาอย่างนี้ทุกคนตอนนี้อายุ3 ขวบ ไม่ต้องพูดเลยครับหัวเราะอย่างเดียวครับ เขามีงานวิจัยว่าถ้าเราเนี่ย บอกกับตัวเราเองนะว่าเราอายุเท่านี้ หน้าเราจะอ่อนเยาว์ หน้าเราจะชะลอวัยมากเลย อย่างตอนนี้ผมอายุ50เวลาที่ผมไปฟิตเนส เขาก็จะบอกว่ามันจะมีเครื่องวัดเขาจะบอกว่าตอนนี้ผมเนี่ยมีระบบเมตาบอลิซึมเหมือนกับคนอายุ31แต่ผมบอกเขาว่าแม้ว่าตอนนี้ผมอายุ50แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอายุเพียงแค่5 ขวบ 5 ขวบทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหม ถูกไหม 5 ขวบ ถูกเปล่า5 ขวบทำอะไรไม่ผิดครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือ1ตอนนี้ทุกคนอายุเท่าไหร่
3
5 ขวบ น้องแพม5 ขวบ
แก่สุดนะเราอะ
น้องแพมแค่5 ขวบนะ
อ๋อจริงๆไม่ได้แก่ฮะแต่แค่เกิดมานานแล้ว
เกิดมานานแล้ว อย่านะ
ทุกคน3 ขวบเก่งมาก การทำโยคะหัวเราะเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วว่าหัวใจสำคัญของโยคะหัวเราะคือเรื่องของการนำออกซิเจนเข้าไปในปอดให้ได้มากที่สุดปัจจุบันนี้เวลาที่เราหายใจกันทั่วไปเนี่ยปอดของเรามี capacity ประมาณ3 ลิตรเองแต่เราสามารถที่จะใช้โยคะหัวเราะในการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในร่างกายให้ได้ถึง6 ลิตรเยอะไหม มันเป็นการขยายพื้นที่ปอดแล้วการทำโยคะหัวเราะเป็นเรื่องของการฝึกกระบังลม ให้กระบังลมเราเนี่ยเวลาที่เราหายใจมันจะมีการ ปอดเพื่อที่ผลักคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้มาก พอเวลาร่างกายเราผลักคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากปอดมากพื้นที่ปอดเราขยายตัวสามารถรองรับออกซิเจนได้เพิ่มมากขึ้นพอเวลาเราออกซิเจนมากขึ้นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับออกซิเจนเลี้ยงสมอง แล้วออกซิเจนก็จะไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายตามที่ร่างกายต้องการทั้งหมด และที่สำคัญ เวลาหัวเราะ สมองของคุณไม่รู้ว่าอันนี้คือหัวเราะจริงๆหรือคุณกำลังแสร้งหัวเราะ สมองไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหัวเราะเปรี้ยงเข้าไปปุ๊บสมองรู้ว่าหัวเราะแล้วหลั่งเลย หลั่งอะไร ใช่ครับ ไม่ใช่หมอ biological เขาจะหลั่งเอนโดรฟินเลย นี่คือประโยชน์หลักๆของเสียงหัวเราะ เวลาที่เราฝึกโยคะหัวเราะเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขของตัวเราเองไงฮะ ถูกไหมครับเราไม่ต้องไปสนใจเงื่อนไขใครเลย มันอยู่ที่ตัวเราอะเราเป็นคนควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเราเองเราจะควบคุมไหม เราอยากจะควบคุมเองไหมหรือเราจะถูกคนอื่นควบคุมเอง ทุกวันนี้เรา ถูกสังคมควบคุมเรามาเยอะแล้วเนาะ ถูกไหมฮะเราสังคมมันอยู่ตรงกลางอ่ะ เราต้องวิ่งตามสังคมอ่ะ ตลอดเวลาเลย แต่เราต้องการจะหมุนรอบตัวเราเองบ้างเหมือนกันนะ ทำไมเราไปนั่งโดนฟรีซอะถูกไหม นะเพราะฉะนั้น เราจะยุติในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นในชั่วโมงนี้ขอเป็นชั่วโมงของตัวเอง ขอเป็นชั่วโมงของ เด็กน้อยอายุ3 ขวบ เด็กน้อยอายุ3 ขวบที่ไม่ต้องไปสนใจใครทำอะไรก็ไม่ผิด จะไปดิ้นบนพื้นหัวเราะ ยกขาไม่ผิดครับ เพราะนั่นก็คือหนึ่งในท่าของโยคะหัวเราะที่มีการปฏิบัติกันตามโยคะครับ เคยเห็นนะเด็กที่นอนแล้วเอามือเท้าชี้ฟ้า นั่นแหละฮะก็มีหัวเราะท่านี้มีเหมือนกันนะโอเค ก่อนที่เราจะเริ่มผมต้องการเราฝึกหายใจก่อน ทุกคนลองยืนหายใจนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราหายใจเนี่ยลองดูอากัปกิริยาตัวเองนะครับว่าเวลาเราหายใจเราใช้อวัยวะส่วนไหนขับเคลื่อนในการหายใจ หายใจเข้าครับ
เก้าอี้นั่นแหละ
เข้าที่เราเข้าได้นะครับ
มานั่งได้
หายใจออกครับทางจมูกนะครับปกติเลย เราใช้อวัยวะส่วนไหนขับเคลื่อนในการหายใจครับส่วนใหญ่ ท้องหรืออก ทีนี้เราจะโฟกัสหน่อยหายใจเข้าทางจมูกแต่ให้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานนะครับ เราไม่ใช้กล้ามเนื้ออกนะครับ หายใจเข้าครับท้องป่องๆครับโชว์ลงพุงเลยครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไรครับช้าๆครับแล้วหายใจออกครับเอาให้ท้องแฟบที่สุดเท่าที่เราทำได้ เป็นไง ถ้าคนที่หายใจทาง หน้าอกใช้กล้ามเนื้ออกในการหายใจเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น นะครับเคยใช้ได้นะฮะ ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกเป็นเรื่องปกติทีนี้เอาใหม่ หายใจเข้าทางจมูกแต่โฟกัสไปที่ท้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วหายใจออกทางปากครับพ่นอย่างเงี้ย ยังไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะ ถ้าใครจะเจอหน้ากันจะพ่นขึ้นข้างบนก็ได้นะ หายใจออกทางปากเป็นไงดีกว่าหายใจออกทางจมูกไหม โล่งขึ้นไหม ทีนี้อีกอันหนึ่ง หายใจเข้าทางจมูกเหมือนเดิม แล้วก็หายใจออกทางปากเหมือนเดิมแต่ว่า อันนี้เราเพิ่มเทคนิคเข้าไปนิดนึงเวลาเราหายใจออกทางปากเนี่ย ให้เรามีความรู้สึกโล่งอก เหมือนเรากินน้ำแบบว่าเราหิวน้ำมากๆเลยเราดื่มน้ำเย็นๆเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ อะไรประมาณนี้หรือว่าเราทำงานอะไรบางอย่างสำเร็จแล้วอะที่แบบโอ้โหมันมีความตึงเครียดมากเลยสุดท้ายเราทำสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกโล่งอกมากๆเลยให้เราหายใจออกในลักษณะนั้น อ่ะเราจะออกเสียงอะไรสุดแล้วแต่เลยครับเริ่มครับหายใจเข้าครับ หายใจออกโล่งอกครับ รู้สึกยังไงบ้าง โล่งขึ้นกว่าเดิมอีก หายใจเข้าปล่อยลงดินไป ทีนี้หายใจเข้าแล้วก็เวลาที่ออกมาหัวเราะเบาๆ แล้วปล่อยลงดินไป หัวเราะแบบผู้ดีผู้ดีอ่ะ หายใจเข้า หัวเราะเบาๆ ทีนี้เวลาที่เราหัวเราะออกเนี่ยเราก็ให้จินตนาการว่า อะไรที่มันตกค้างมันก็ลงดินไปด้วยนะให้เราคิดอย่างนั้น เอาใหม่ครับหายใจเข้า หายใจเข้า ทีนี้ จะต่อเนื่องเลยครับหายใจเข้าหายใจออกหัวเราะต่อเนื่องเลยครับ ให้เป็นธรรมชาติเลยครับ เราชอบดอกไม้เลยหอมสุดเราจับมาเลยครับหนึ่งดอกแล้วดม ดอกไม้รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ จับดอกไม้ ต่อกัญชาไม่ดีนะ ทีนี้เราเริ่มแบ่งปันดอกไม้ที่เราหยิบขึ้นมาปุ๊บ ผมหยิบดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งดอก รับต่อเลยครับดอกไม้ แล้วก็ส่งต่อเลยครับ ข้างหลังรับดอกไม้ขึ้นมาแล้วส่งต่อเลยครับ หัวเราะเลยครับ ไล่กันไปเลยครับ
ส่งต่อ
ดอกไม้สุดท้ายให้ผมไม่จริง ครบยัง ให้ผมแล้วนะ เป็นไงบ้างครับ คือ Laughter Class ของเราเราจะไม่ได้คุยกันเรื่องของภาษาคนนะ เราจะคุยกันด้วยภาษาหัวเราะเพราะฉะนั้นเราจะรู้กันเวลาที่เราคุยกันเราจะหัวเราะกันแล้วก็จะรู้กัน ว่าอ๋อคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรแต่เรารู้กันในใจเป็นชื่อของจักรวาลนะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อจริงแล้วตอนนี้เรากี่ขวบครับ3 ขวบ 3 ขวบทำอะไรผิดไหมไม่ผิด ทำอะไรน่ารักไหมน่ารักใครอยากน่ารักหัวเราะให้ฟัง สุดยอดเลยสุดยอดมากเลย เราเริ่มต้นกันตรงไหนดี เราจะเริ่มต้นทักทายกันยังไงดีครับ มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวข้างหลังจะมองไม่เห็นไงมา ทักทายกันหน่อยเลยทักทายกันหน่อยเลยทักทายกันครับยกมือแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราทักทายกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาอยู่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของเราคืออะไร เวลาเราตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเราเจอบางทีเราเจอโทรศัพท์ลูกค้า ส่งงานไม่ทันลูกค้าลมณ์ดีลูกค้าโวยวาย ทำไงครับ เสร็จกูอย่า อันนี้ผมเป็นประจำรถลูกค้าบอกว่ารถยังไม่ถึงเลยรถยังไม่ถึงนัดไว้9 โมง 8 โมงครึ่งเข้ามารถอยู่ไหนรถยังไม่ถึงเลย8 โมงครึ่งยังกาแฟอยู่เลย ถ่ายผมใช่ไหม โอเคครับ พอหัวเราะปุ๊บผมจะส่งมอบโทรศัพท์ต่อให้ลูกค้าไปด่าคนอื่นต่อ เสร็จแล้วสบายใจแล้วคนอื่นก็รับลูกค้า ลูกค้าต่อแล้วเขาก็จัดการของเขาต่อ อันนี้งงไหม หัวเราะดังๆเลยครับ ไม่ใช่ครับ อย่าครับอย่าทำอย่างนั้นครับหยุดครับอย่าทำอย่างนั้น ตอนนี้เราฝึกครับ โอ้ไม่ได้นะ ไม่ถึงไม่แน่นะ ผมรู้แล้วที่ลูกค้ารถอยู่ไหน เดี๋ยวเช็คให้ ลูกค้าคงเลิกใช้ผม คงไม่ได้นะ แต่เราหัวเราะในใจเรารู้ไงว่าเราหัวเราะอะไรแต่เราไม่ได้หัวเราะใส่ลูกค้าเรามีสติไงแต่ถ้าเราหัวเราะใส่ลูกค้าเราอาจจะไม่มีสติก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีสติเราหัวเราะตอนนี้เรามีสติ ใช่ไหมครับ ผมโทรศัพท์ดังมาแล้ว <laughs> ผมโดนลูกค้าด่าเสร็จแล้วรับต่อเลยครับ <laughs> ต่อเลยครับ ช่วยกันรับโทรศัพท์เลยแล้วตอนนี้สายเต็มออฟฟิศแล้วเนี่ยเร็ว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  อ้าว very good เย้ เอาอีก very good very good เย้เอาอีก very good very good เย้ ชอบมากเอาอีกทีฮะ very good very good เย้ โอ้โหนี่สุดยอดหายใจครับหายใจเข้า grounding ตัวเองครับกลับลงมา อันนี้คือการ grounding ตัวเองนะครับ ให้เรากลับมาครองความรู้เนื้อรู้ตัวเหมือนเดิม บางคนฝึกโยคะหัวเราะแล้วร้องไห้ครับ อันนี้เป็นเรื่องแปลกไหม ไม่แปลก เพราะการหัวเราะคือการ สร้างพลังงานบางอย่างที่เขาจะกระทุ้งกรบางอย่างออกมา กระทุ้งมันออกมาซึ่งบางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ต้นตอสาเหตุที่เราเครียดมันคืออะไร เราไม่ทันได้จดจำ แต่มันเป็นการกระทุ้งมันออกมา ปล่อยมันออกมาครับปล่อยกระทุ้งมันออกมา เสร็จปุ๊บเราก็กราวนิ่ง ด้วยการหายใจเรารู้เนื้อรู้ตัว แล้วเราปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมันลงดินไปเลย ลงดินเลยไม่เก็บ เราบอกตัวเองว่าเราจะไม่เก็บสิ่งเหล่านั้นเอาไว้พลังงานใดก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบที่มันขึ้นมาตอนที่เราฝึกโยคะหัวเราะเราไม่เก็บ บอกตัวเองแล้วปล่อยลงดินไปเลยด้วยการหายใจออก โล่งอก ตาต้องยิ้มเป็นประกาย ปากต้องยิ้มนิดๆเปลี่ยนองศาที่มุมปากแล้วคุณก็จะเปลี่ยนอารมณ์ได้ นะครับ ต่อไปเราจะเรียนการเล่นกันแบบเด็กๆอีกอย่างนึง ชาชักเคยดูชาชักบ้านเราไหมเขาทำยังไง อย่างนี้ใช่ไหมเขาจะอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเอาบ้าง เทชาชักใส่แก้วหนึ่งเทชาชักใส่แก้วหนึ่งแล้วเราก็เอาแก้วนั้นมาเขย่า แล้วก็กิน แต่ว่าเทเฉยๆมันจืดไปหน่อยนะใส่เสียงเข้าไปนิดนึง เอ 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 ยังไม่กินผมต้องเขย่าก่อน เอาใหม่เอ เอ กี่ขวบแล้วตอนนี้ ทำอะไรผิดไหม ไม่ครับ น่ารักไหม เสียงเบามาก เอาน่ารักไหมครับ เอา very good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  อยากได้ทีไหม very good เอ้า very good ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เราไปฝึกกันเองได้นะครับเราใช้กับชีวิตประจำวันได้เราใช้กับกิจกรรมที่เราเป็นอยู่แล้วเรามา apply ได้แม้กระทั่งเรื่องของการชงกาแฟ ชงไปยิ้มไป น้ำคือของเหลว น้ำเขามี memory ใช่ไหมฮะ ของเหลวมี memory ใช่ไหมเราสามารถที่จะจดจำได้เราใส่พลังงานอะไรเข้าไปให้เขาเขาจะจดจำพลังงานนั้นไว้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราชงกาแฟ ยิ้มไป ยิ้มหัวเราะก็ได้ อย่างถ้าเป็นอย่างของอาจารย์อนันต์แกใช้วิธีการเอา จะตักแกจะอินเดียจะชงชากันนะฮะ ตักชาหัวเราะ ใส่แก้ว เปิดแก๊สต้มน้ำ น้ำเดือด เทใส่แก้ว คน laughter คือเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะตัดส่วนเพราะเราอย่าลืมนิดนึงว่าเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างแม้กระทั่งเรื่องของการชงกาแฟเนี่ย เคยไหมบางทีเราตักกาแฟขึ้นมาปุ๊บเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมด ใช่ไหมฮะ เวลาที่เราตักกาแฟใส่แก้วเราก็ยังคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อีก เวลาที่เรากดน้ำร้อนใส่แก้วเราก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คือสารพันคิดอ่ะเพราะฉะนั้นเราตัดตอนความคิดทั้งหมดด้วยกัน แต่ถ้าหัวเราะในออฟฟิศอาจจะโดนเขาว่าได้ใช่ไหม เราก็หัวเราะในใจ เราหัวเราะในใจครับเราเรียกว่า silent laughter หัวเราะแบบไม่ออกเสียง ใครหัวเราะแบบไม่ออกเสียงนะครับ เอาหัวเราะครับไม่ออกเสียงหัวเราะ ไม่ออกเสียงครับ นี่เขาเรียกหัวเราะแบบผู้ดี ผู้ดียิ่งกว่าตอนแรกอีก หัวเราะแบบไม่ออกเสียง เห็นไหมนี่แหละเป็นการหัวเราะแบบมีสติเรารู้ไงครับว่าเราหัวเราะเพราะอะไร สุดท้ายครับคือ laughnosis laughnosis จะเป็นวันนี้เรามาเรื่องของพลังงานแล้วก็เรามาในฐานะที่ผมเป็นรุ่น 4 ของเรื่องของ hypnotherapy นะครับมันจะเป็นเรื่องของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทิ้งไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นการหัวเราะแบบเอา laughter บวกกับ hypnosis ผมใช้รวมกันว่าเป็น laughnosis laughnosis คืออะไร laughnosis คือการหัวเราะโดยการ ส่งผ่านพลังงานที่เราหัวเราะนั้นน่ะ นำพาพลังงานทั้งหมดที่เราจินตนาการออกมาทิ้งออกไปสู่ห้วงอวกาศ ตอนนี้เหนือศีรษะของเรามันคืออะไรครับ
Vortex
มันคือเป็นฝ้า
เกลียวพลังงาน
มันคือไฟ แต่ตอนนี้ มันไม่ใช่ไฟทุกคนหลับตาครับ ทุกคนหลับตาครับอยู่ในอัลฟาเซนนะครับ ทุกคนหลับตา สบายๆหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆหายใจออกยาวๆสบายๆเอาละครับ ผมเชื่อว่า ทุกๆคนมีความเครียด เราไม่ปรารถนาความเครียดแต่ความเครียดมันอยู่ในจิตใจเราอยู่ในความคิดในความทรงจำ เราไม่อยากจะเก็บมันเอาไว้ ตอนนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้จินตนาการว่า เบื้องบนกลางกระหม่อมนั้นนะมีแสงสีขาว สาดส่องลงมาที่กลางกระหม่อม แสงสีขาวสาดส่องเข้าไปยังเซลล์สมองของเราทั้งหมดเข้าไปในความทรงจำ ความทรงจำที่มันมีแต่เรื่อง negative ทั้งหลายที่มันเป็นควันสีเทาๆดำๆเต็มไปหมด แสงสีขาวกำลังกวาดเอาพลังงานลบๆพลังงานความเครียดที่เราไม่พึงประสงค์ทั้งหมด ค่อยๆกวาดลงมาผ่านหูทั้งสองข้าง แสงสีขาวได้กวาดเอาพลังงานสีดำผ่านมายังลำคอ ผ่านมายังบ่าและไหล่ทั้งสองข้าง ตอนนี้พลังงานสีดำที่เป็นความเครียดทั้งหลายทั้งมวล เขามากองอยู่ที่ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างแล้ว ให้เรานำฝ่ามือของเราทั้งสองข้างมาอยู่บริเวณหน้าอก เหมือนกับท่าพนมมือแต่เราไม่เอามือติดกัน ให้เราสัมผัสได้ว่าตอนนี้มันมีความยืดหยุ่นหรือมีอะไรบางอย่างมาอยู่ระหว่างฝ่ามือเรา ระหว่างฝ่ามือเรามันมีอะไรบางอย่าง ยุบรับยุบไป เรารู้สึกได้ ขอให้รู้ว่านั่นคือพลังงานลบที่เราไม่ต้องการนั่นคือพลังงานลบที่เราไม่ต้องการ จักรวาลได้นำพาแสงสว่างนั้นนำพาพลังงานลบที่อยู่ในกายของเราอยู่ในจิตของเราอยู่ในสนามพลังงานของเราทั้งหมด ออกมาอยู่ที่บริเวณกลางฝ่ามือของเราทั้งคู่เป็นพลังงานสีดำ เป็นพลังงานสีดำทรงกลมเหมือนลูกบอลลูกเล็กๆ ตอนนี้เราบอกตัวเองว่าเราไม่เอาแล้วพลังงานเหล่านั้น เราไม่เอาแล้วพลังงานเหล่านั้นให้คุณเชื่อว่าพลังงานเหล่านั้นมันอยู่ที่กลางฝ่ามือของคุณ คุณไม่ต้องการพลังงานเหล่านั้นอีกแล้วณขณะนี้ให้คุณจินตนาการต่อไปว่า เมื่อสักครู่ที่คุณอยู่ในห้องการบนด้านบนของคุณเป็นฝ้าเป็นเพดานตอนนี้เป็นการเปิดโล่งแล้ว ตอนนี้เปิดโล่งแล้วเป็นความโล่งเป็นจักรวาลเป็นมิติแห่งการรองรับ มิตินี้ได้ถูกเปิดขึ้นเพื่อรองรับพลังงานลบทั้งหมดทั้งมวลของเราที่มีอยู่เราต้องการส่งพลังงานนี้ขึ้นไปตรงนั้นเราไม่รับอีกแล้ว ทุกคนมองเห็นเหมือนกันหมดแล้วว่าด้านบนของเราตอนนี้ เป็นพื้นที่โล่งพื้นที่โล่งโปร่งพร้อมที่จะรับพลังงานลบของเรา เอาละครับ เมื่อผมนับ1 ถึง 3ให้ทุกคนผลักลูกบอลที่อยู่กลางฝ่ามือของเราไปด้านบน พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะให้เสียงหัวเราะของเราเป็นพลังงานบริสุทธิ์ในการผลักเอาพลังงานลบทั้งหลายออกไปจากเราเพื่อไปสู่ด้านบนแล้วไม่กลับ 1 2 3ผลักเข้าหัวเราะครับ โอเค ตาอยู่ครับหลับตาอยู่ครับแล้วค่อยๆกลับมาครับวางมือลงข้างหลังดูค่อยๆกลับมา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆครับ กลับมาอยู่กับตัวเองรู้เนื้อรู้ตัว